โหทาง โคตรชันเลย ได้ไหมพี่เด่น ได้อยู่ได้อยู่ ดูหนังจากคือบอร์ดเครียด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gx Too นะครับผม ครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มีพี่ๆมากับผมด้วยนะครับ
ครับ
ก็มีพี่แทนนะครับผม ครับ
สวัสดีครับผมจากช่อง
ครับ
The Jungle Boy นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็อาณาจักรคนป่านะครับ
อืม ครับ ก็พี่แทนก็สายป่าเหมือนกันนะครับ
ครับผม
สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบสายป่าเนี่ยก็สามารถ ไปติดตามช่องของพี่แทนได้นะครับ ครับ แล้วก็พี่เด่นนะครับผม ครับ
สวัสดีครับ จากช่องคนแบกเป้ครับ
ครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็เดินทางกันมาไกลพอสมควรแล้วนะครับ ก็ออกมาตั้งแต่เช้า ออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาบ่ายแล้วนะครับผม บ่ายบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาตามหาน้ำตกนะครับผม ก็เป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ในใจกลางป่าเลยนะครับ อ่าประวัติของน้ำตกเนี่ยเป็นยังไงครับพี่เด่น ครับ
ประวัติของน้ำตกเนี่ยเมื่อก่อนครับพี่เพื่อนๆก็ มีคนเสียชีวิตผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนโน้นนะครับสมัยที่
อืม
คนที่อพยพเข้ามาแรกๆเขาจะมาตั้งสถานที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาไม่รู้เหมือนกันนะครับ น้ำตกแห่งนี้เขาก็เลยมาเล่นกัน เขาบอกว่ามีคนเสียชีวิตนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้มากนะครับ ไม่ได้ถามประวัติความเป็นมาแต่แค่ถามแค่นิดเดียวนะครับ แต่ก็รู้แค่นี้เลยเราเลยก็เราก็เลย
อืม ครับผม
อยากจะมาสำรวจนะครับ แล้วก็มาดูพื้นที่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ โอเคครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราสามคนก็ได้เดินอ่าผ่านน้ำตกมาแล้วนะครับ
ครับผม
เราคิดว่าเราจะมาตั้งแคมป์กันให้เสร็จก่อนนะครับผม
ครับผม
ฝนก็ดูทำท่าเหมือนจะตกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตั้งแคมป์กันเสร็จเนี่ย เดี๋ยวจะพาพี่ๆนะครับอ่าลงไปสำรวจน้ำตกกันนะครับผม โอเคครับผม
ครับกูปูด้วย
ไม่เป็นไรตัดนะ
เดี๋ยวโตมาให้ออกก่อนเลย
โยนเลยด้วย
โอเค
โอ้
ใช่
มีมีดเหรอ มีมือหรือไม่ได้ แต่
มีว่ามันเลยจะตาย
อ่าตอนนี้เนี่ยพี่เด่นกับพี่แทนก็ได้ออกไปสำรวจ อ่าบริเวณรอบๆฝั่งนี้นะครับ อ่าออกไปสำรวจ อ่าน้ำตกด้วยนะครับผม ครับไอ้น้ำตกที่มีคนตายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะก่อไฟไว้สักก่อไฟต้มน้ำก่อนนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปสำรวจกันนะครับ เพราะว่าเราไม่มีน้ำกินเลยนะครับผม เราจะต้องตักน้ำจากห้วยนะครับแล้วก็เอามาต้มกันนะครับผม ครับ นี่ก็จะเป็นลำธารเล็กๆนะครับทุกคนครับ ครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับผมน้ำก็ เอ่อไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่ามันยังมีปลาอยู่นะครับ ถ้าน้ำไหนที่ยังมีปลาแหวกว่ายอยู่เนี่ยเราก็ ถือว่ามั่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่ากินได้นะครับ แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยเรา ต้มสักหน่อยก็ น่าจะดีกว่านะครับ โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยเราต้มน้ำต้มน้ำไว้นะครับเดี๋ยว ถ้าเรากลับมาเนี่ยเราจะได้กินน้ำนะครับผมจะได้มีน้ำกินนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับเดินสำรวจป่าบริเวณนี้นะครับผม ครับ ก็ต้องบอกว่าเราเข้ามาในป่าลึกมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาเดินครึ่งวันเลยนะครับ ป่าแถบนี้ผมไม่เคยมาเลยนะครับทุกคนครับ นี่นะครับทุกคนครับ เอ่อสองต้นเนี่ยเป็นต้นมะตาลนะครับผม ต้นมะตาลป่านะครับ ก็ เราก็สามารถพบเห็นได้ในป่านะครับผมครับ ผมดูจากลำห้วยแล้วเนี่ย ปูน่าจะเยอะนะครับทุกคนครับ ในลำธารนี้เนี่ยครับ โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยผมว่าน่าจะยิ่งเยอะเลยนะครับ แถมตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีไม่มีใครเข้ามาด้วยนะครับ ในป่าลึกแบบนี้เนี่ยครับ ก็ ถ้าเราเดินในป่าแล้วครับทุกคนครับ เราก็ต้องเอ่อหูตาแพรวๆนะครับผม ต้องสังเกตให้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะเดินไปใจเอ๋กับงูก็ได้นะครับผม ครับ โอ้โห นี่นะครับทุกคนครับ สภาพป่าแถบนี้นะครับผม นี่นะครับทุกคนครับอ่า ผมเดินมาเจอกับน้ำตกนะครับผม ไม่เชิงน้ำตกนะครับ แต่ก็เป็นน้ำที่สวยมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ครับ ดูครับทุกคนครับ <laughs> ต้นไม้มันขึ้นมา จากรูหินเลยนะครับผม นี่นะครับ มันก็ขึ้นของมันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมว่าเรากลับที่พักกันดีกว่าครับ ครับ อ่า ไอตรงบริเวณน้ำตกที่มีคนตายเนี่ย มัน อยู่ฝั่งข้างล่างที่พักของเรานะครับ แต่ว่าไอ้ฝั่งข้างบนนี้เนี่ย ผมอยากมาสำรวจนะครับผม ครับ เดี๋ยวต่อต่อจากนี้เนี่ยจะพาทุกคนนะครับ ลงไปสำรวจไอ้น้ำตกที่พี่เด่นว่านะครับ น้ำตกที่มีคนตายนะครับผม ไป ทุกคนครับ ตอนนี้ระหว่างทางที่เรากลับแคมป์เนี่ย ผมก็ได้มาเจอพี่เด่นกับพี่แทนนะครับ เราก็จะกลับแคมป์กันแล้วนะครับผม แต่ว่าเราเนี่ยมีความรู้สึกแปลกๆเหมือนกันสามคนเลยนะ
แปลกมาก ใช่ ตอนที่ผมลงไป
ของพี่เด่นเป็นไง
ของผมเนี่ย เวลาที่เราลงเอยผมลงไปสำรวจดูข้างล่างเนี่ย เหมือนกับว่ามีน้ำตกตกลงมา เหมือนกับว่ามีปลาหมุดขึ้นมาปุ๊บ แต่เวลาที่ผมหันกล้องเนี่ย ผมเนี่ยไม่เออไม่เห็นน้ำแตกกระจายเลยนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากเหตุอะไรไม่รู้
อ๋อ แล้วของพี่แทน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆ
ใช่
เหมือนกัน
กัน
ใช่
ใช่ตรงตรงนู้นน่ะตรงที่มันใช่
ใช่ไหมแต่ผมอะข้างล่างตรงน้ำตกนั่นอะ
ของผมก็เหมือนกันนะครับ ทุกคนครับโอ้โหพูดแล้วขนลุกเลย
<laughs> คนอันนี้จริงครับ ผมไม่ได้หลอกนะครับ
ผมขึ้นไป
ใช่
อ่าเลยพี่แทนขึ้นไปนะครับผม
เมื่อกี้ใช่
พี่แทนเนี่ยเขาเอ่อไป เอ่อผมขึ้นไปสูงกว่าที่พี่แทนไปนะครับ แล้วก็ไปหยุดที่น้ำตกไอ้ที่ผมถ่ายให้ทุกคนเห็นเนี่ย อ่าแล้วก็ผมเห็นเหมือนมีอะไรไม่รู้นะครับผมตกลงน้ำนะครับ
เหมือน อืม
มันจะเป็นหินหรือว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนอันเนี้ยผมไม่ทราบมองไม่ทันนะครับผม
ใช่แต่ผมนี่เห็นข้างล่างน้ำตกลงนั้นครับ
ครับ
แต่ผมพอดีเลยผมหันกล้องแล้วตกลงมาตุ้ม ผมก็หันมาปุ๊บ แล้วผมก็เลยคลิปนั้นนะผมก็เลย
อืม
เอ่อได้ได้ลบไปแล้วครับ เพราะว่าผมหันมาเอ้าไม่เห็นอะไร
อืม
ผมก็เลยถ่ายต่อนะครับ เพราะว่า
โอเค
ในความคิดนั้นจะไม่ไม่มีอะไรนะครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับแคมป์กันดีกว่าพี่เด่นไป
แต่ โอเค กลับไป
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหิวน้ำกันมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา นั่งกินน้ำมันก่อนนะครับผม ก็พี่เด่นเนี่ยน่าเสียเลยนะครับผม <laughs>
เพราะว่าเกิดสาเหตุที่ไม่ปกติไม่โอเคเลยนะครับ
ครับ เหมือนว่า
อืม
เราโดนเจ้าที่ต้อนรับหรือเปล่าเขา
ไม่ใช่เจ้า ไม่รู้อ่ะเจ้าที่หรือว่าเจ้าอะไรไม่รู้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ เหมือนกับว่าโดนอ่ะพี่โดนนะพี่โดนแบบ
อ๋อ
โอ้โหอาการ รู้สึกตัวว่าแบบมันไม่โอเคอะ
เหมือนกับว่า
โดนไป
เหมือนกับว่าเขาบอกให้เรารับ เขาบอกสัญญาณอะไรให้เรารู้หรือเปล่าว่า มา มาให้เรา แคมป์กันดีๆอะไรเงี้ย
นะ
อ๋อ
จริงๆอ่ะที่จริงเนี่ยเออ ผมเนี่ยได้ยินสองที่สองครั้งนะตอนแรกรอบแรกเนี่ยผมก็นึกว่าปลาเนี่ยขึ้นมากินอาหาร
ครับ
แต่รอบสองเนี่ยโดนลงมาปุ้มแต่มันใหญ่กว่าเดิมไงผมก็หันมาแต่ไม่เจอไม่เจอแต่ปกติแล้วเนี่ย
อืม โอ้ขนลุก
น้ำน่าจะกระแตกแล้วน้ำน่าจะแตกแล้วก็กระจายนะแต่ผมหันมาเนี่ยผมไม่เจอเลย
อืม ครับ
ผมเจอเอ้ยผมก็ทำใจแข็งไว้ก่อนแล้วก็เพื่อที่ผมจะได้ภาพสวยๆให้พี่เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมภาพบรรยากาศในรอบๆแคมป์ที่เรามาแคมป์ในครั้งนี้นะครับผมก็ทำใจแข็งแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ขึ้นไปสำรวจดูข้างบนนะครับแล้วก็ไปหา
ครับ <coughs> อืม
Gx Too แล้วก็ Jagger Boy นะครับหลังจากนั้น
อืม
พวกเขาก็ได้เล่าเอ่อที่เขาไปสำรวจมาเขาก็เจอเหมือนเหตุการณ์ที่ผมเจอนะครับแต่ผมเจอเนี่ยผมเจอข้างล่างแต่พวกเขาเนี่ยเจอข้างบนคนละที่คนละจุดนะครับ
ครับ อืม ครับ ก็คือที่เราเจอเนี่ย ที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่ามันแปลกๆเนี่ย มันคือเหมือนมีคนโยนหินลงน้ำนะครับ ทุกคนครับ มันเสียงเหมือนมีอะไรลงน้ำอะครับ เหมือนหินหรือว่าถ้าไม่ใช่หินก็น่าจะเป็นพวกสัตว์ชนิดไหนชนิดหนึ่งนะครับ กระโดดลงน้ำนะครับ ครับ ของผมเนี่ยผมขึ้นไปเจอไอ้ตรง อ่าไอ้บ่อน้ำสวยๆที่ผมให้อ่าที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็ผมก็เดินทางกลับนะครับ รู้สึกไม่ดี กลับมาเจอพี่เด่น พี่เด่นก็เล่าให้ผมฟังว่าได้ยินแบบนี้นะอ่าผมก็บอกว่าผมก็ได้ยินเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ ผมเนี่ยยังไม่ได้พาทุกคนลงไปดูอ่าไอ้น้ำตกที่มีคนเสียชีวิตเลยนะครับ
แต่ผมเนี่ยไปแล้ว
อ๋อพี่เด่นไปมาแล้วนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ไกลจากแคมป์เรามากนะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวต่อจากนี้นะจะพาทุกคนไปสำรวจน้ำตกกันนะครับผมครับ ก็เป็นน้ำตกที่มีประวัติไม่ค่อยดีนะครับ ก็เคยมีคนมาเสียชีวิตนะครับผม ตรงน้ำตกนี้นะครับ ทุกคนครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับผมข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันเป็นเหวเป็นหน้าผาเลยนะครับ ก็คาดว่าเขาน่าจะมากระโดดนะครับผม อ๋อ โอ้โห นี่นะครับทุกคนครับ นี่ นี่ก็จะเป็นหน้าผานะครับผม หน้าผามรณะเลยนะครับ ทุกคนครับ นี่ครับทุกคน นี่เป็นต้นไทรนะครับผม นี่นะครับ น้ำตก ที่ผมว่านะครับ นี่น่าจะเป็นหน้าผาทั้งนั้นเลยนะครับผม ครับ โอเค ก็หน้าตาของน้ำตกก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ก็พี่เด่นก็เลือกที่แคมป์ได้ ได้ดีนะครับ ใกล้ๆกับน้ำตกเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเค เรากลับแคมป์กันดีกว่าครับ เดี๋ยวกลับไปหุงข้าวทำกับข้าวกินกันดีกว่าครับ คนโบราณเขาบอกกันว่าเวลาเราหุงข้าวเนี่ยเราอย่าเอาก้นหม้อเนี่ยจุ่มน้ำแบบนี้นะครับ ทุกคนครับ ไม่งั้นเนี่ยเขาบอกกันว่าฝนจะตกนะครับ ครับ แต่ผมคิดว่ามัน มันไม่เกี่ยวหรอกนะครับ ทุกคนครับ มัน
ไม่รู้เลย
นี่จากตรงไหน
ก็อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ที่เดิม ที่สองนะครับ
ใส่ทีเดียวสองตัวเลยได้ไหมพี่แทน
น่าจะได้
อ๋อ
เดี๋ยวใส่เลย สามตัวก็ได้นะ
อ๋อ
ใส่หมดเลยไหม มันจะพอหรือเปล่า ไม่ก็ทอดอีกรอบหนึ่ง
อืม
อืม ไม่เหมือนจะใช้ปลาหมึกเลยวะ
นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่แทนก็จะทำเมนูที่สองแล้วนะครับผม ครับ ก็ต้มมาม่าใส่ผักกูดนะครับ เป็นไงครับอาจารย์เด่น
รู้วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวเลย
อืม หิวหิวยังครับพี่
เพราะว่า ผม ผมหิวมากแล้ว <laughs> แล้วผมเนี่ย
อืม
ปล่อยโอกาสให้
อืม
เอ่อพี่แทนเนี่ย
โชว์ฝีมือใช่ไหม
ไปโชว์ฝีมืออืม ผมมาโชว์ฝีมือเยอะแล้วครับ
อืม
โอ้ผมนี่ หัวหน้าเชฟเลยนะรู้จักว่า head chef อะ ทำงานใน
อืม
โรงแรมห้าดาวอะ
อืม
อืมสมัยก่อนก็นั่นแหละครับทำงานในโรงแรมห้าดาวทำอาหารให้กับพวกฝรั่งนะพวกชาวจีนนะครับผม
โอ้โห
แต่แต่ผมนี่
<laughs> โอ้โอ้โหนี่คืออะไร
แต่ผมนี่
รสรสชาติใช้ไม่ได้เลย
<laughs>
ไม่แต่ผมเนี่ย แต่ผมเนี่ยไม่เคยทำอาหารนะครับ แต่ผมก็ถูกฝึกมาตั้งแต่เล็ก
ครับ
จนโตทุกวันนี้ก็
อ่า
ใน การในการทำอาหารเนี่ยก็ได้อยู่ในระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าไม่มีอาหารเลยก็
อ่า
ถ้ามีมะขามเปียกผมก็ใส่มะขามเปียกกินกินแบบง่ายๆเรียบๆง่ายๆนะครับ แต่ถ้ามีอาหารเมนูอย่างเช่นหมูเป็ดกาไก่พวกนี้ก็
อืม
ผมก็ทำเป็นในระดับหนึ่งนะครับ
อืม
ก็ฝีมือก็โอเคไม่แพ้กับพวกเชฟพวกนี้นะครับ
<laughs> นี่นี่คนนี้อ่าดีกรีนักมวยเก่าเลยนะครับผม
ใช่ผมก็อีกอย่างก็เป็นนักมวยเก่านะครับ
ครับ
ที่เพื่อนๆสนใจที่
ฉายาอะไรนะ
โบวี่
โบวี่
ชื่อฉายาของผมเนี่ยจะออกแบบน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ออกชมพูมากนะครับ
อ๋อ
แต่แล้วสถานะนะครับก็ก็ยังโสดอยู่นะครับ
ไอ้
ใครสนใจก็ ติ้งติ้งโทรมาได้นะครับ
เอาเห็นโทรมาประจำไม่ใช่เหรอ ฮะ
<laughs> ใช่ก็เยอะอยู่เยอะอยู่ ก็
นี่ครับทุกคนครับกับข้าวของเราก็จะมี อ่านี่นะครับ มาม่าแล้วก็ มาม่าต้มผักกูดนะครับผมแล้วก็ปลาหวานนะครับ ครับแล้วก็มีน้ำพริก แล้วก็ไข่ไก่อีกสองฟองนะครับผม ครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็หิวกันมากๆแล้วนะครับ
ใจคอผมก็ไม่ดีเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อเป็นไรเป็นไรอาจารย์เนี่ย
คือเจอเหตุการณ์ที่แบบน่ากลัวน่าสยอง
อืม
เจอเกือบทุกคลิปเลยเกือบแบบไม่หวาน
อืม ก็ มากินข้าวกันดีกว่านะครับผม
พี่ก็นึกว่าเจอคนเดียว แล้วเจอสามคนเลย
อืม
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้ว พอพวกเอง มาบอกให้เริ่มคิดละ
อืม
แต่กันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เดี๋ยวต้องใจแข็งไว้ก่อน
อืมกับข้าวอร่อยมากครับ
ใส่รสดีเพิ่มไหม จืดไปป่ะ ไหนน้ำผึ้งอยู่ไหน น้ำพริกอยู่ไหน
ไม่ไหนไม่รู้อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
ครับพี่เพื่อนครับตอนนี้เนี่ยอ่าพวกเราก็ได้กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ครับแล้วก็ก็นอนพักผ่อนกันนะครับผมครับ ก็ต้องบอกพี่เพื่อนๆว่าตอนนี้เนี่ยพี่เด่นเนี่ยได้เดินทางกลับไปแล้วนะครับ ครับ ก็เนื่องจากว่าพี่เด่นเนี่ยแก เอ่อ มีเซนส์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ ที่ทำให้แกไม่ อืม
ไม่ไม่สบายใจนะ
ครับ ที่ทำให้แกไม่สบายใจนะครับ แกก็เลยอ่า ขอเดินทางกลับไปก่อนนะครับผม ครับ แต่ว่าผมกับพี่แทนเนี่ยก็ไม่ได้กลับไปด้วยนะครับ เพราะว่าทางที่เรามาเนี่ยมันไกลมากๆเลยนะครับ ทุกคนครับ อืม ก็ ครับ จริงๆเนี่ยผมก็ไม่อยากจะทิ้งพี่เด่นกลับไปนะครับผม ครับ มาด้วยกันก็ควรจะกลับด้วยกันนะครับ ครับ ครับ ก็พี่เด่นแกก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับผม ก็ ก็เซนส์ของแกเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ผมกับพี่แทนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรนะครับ ครับ ก็ ค่ำคืนนี้เนี่ยเราก็ได้ก่อกองไฟไว้ตรงนู้นนะครับผม กองหนึ่งนะครับ ก็ ใส่ฟืนไว้ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ เอาไว้กันสัตว์ป่าอะไรพวกนี้ได้นะครับผม ครับ ก็โอเคครับทุกคนครับสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยผมกับพี่แทนก็ต้องขอตัวนอนพักผ่อนก่อนนะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับผม ครับ โอ้ยหนาวมากครับทุกคนครับ <coughs> เมื่อคืนนี้เนี่ยอากาศหนาวมากๆเลยครับ อ่าตอนเช้านี้อากาศก็ยังหนาวนะครับ เดี๋ยวจะถามพี่แทนนะครับผม อากาศเป็นไงครับพี่แทน หนาวไหมครับผม
โอ้โหหนาวจัดเลยครับเมื่อคืนนี้ผมต้องตื่นสองสามรอบนะครับเพื่อที่จะมาก่อไฟนะครับ
โอ้ อืม
ไม่ไหวเลยครับผม
โอ้หนาวมากครับทุกคนครับ ก็ เช้านี้ก็บรรยากาศ ได้ยินเสียงนกร้องเต็มไปหมดเลยนะครับผม ครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เนี่ยเราสองคนก็ได้เก็บข้าวเก็บของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ครับ ก็ เมื่อเมื่อคืนนี้เนี่ยผมก็ มีความรู้สึกแปลกๆนะครับ ก็มันเหมือนกับ เอ่อมีคนโยนก้อนหินลงน้ำอะไรแบบนี้นะครับ เสียงมันก็เหมือนกับ เสียงที่ได้ยินตอนเช้าๆเลยนะครับผม ครับ
พี่ก็ได้ยินนะ
อ๋อ
เมื่อคืน
ครับ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผมก็นอนต่อนะครับ ครับ ก็ถือว่าน้ำตก อ่าตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องอยู่นะครับผมครับ ถึงขนาดอาจารย์เด่นเนี่ยต้องกลับบ้านเลยนะครับ
ตอนเย็นอยู่ไม่ได้
<laughs> ครับ โอเคครับทุกคนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ
ครับผม
ก็เอ่อฝากเพื่อนๆนะครับผมก็ เอ่อช่วยไปกดติดตามให้ช่องพี่แทนด้วยนะครับผมครับช่อง
ครับก็ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ผมจะได้มีเอ่อกำลังนะครับแล้วก็จะได้มี เอ่อหวังนะครับแล้วก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ
อืม ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ